สุภกิจ
สุโอ้โห ไม่น่าเกิน2-3 ปีมึงชาวพนักกิจแน่มึงเนี่ย เรา
อิทธิพล
อิทธิพล ชื่อมึงยังคิดเหรอเนี่ยเฮ้ย ชื่อจริงเราชื่ออะไร โอ้อนาคต ชื่อเราชื่อเล่นชื่ออะไรชื่อเล่นชื่ออะไร
เฮอริเคนครับ
ชื่อ หลานจะไปกราบคุณปู่ไปพวกเราไปกราบคุณปู่เฮอริเคน และอย่าลืมไปกราบคุณย่าเอสซิล ชื่อเล่นชื่อเฮอริเคนชื่อจริงชื่อ เฮ้ยเกิดมาเพิ่งเจอเลยชื่อ ให้นึกก่อนให้นึกก่อน ตลกเราชอบใคร
พี่หน่อง
เพราะว่า
เขาอ้วน
วกมาอีกทีชื่อจริงเราชื่ออะไร
กินกระจร
กินขจรนั่นนามสกุลเหมือน เจริญแน่ค่ายกูเนี่ย วกมาเรื่องเก่าคุณชื่อจริงชื่อว่าอะไรครับ
กินกระจรครับ
กินขจร กินขจรนามสกุลอะไร
นามสกุล กรกจินครับ
กินขจรจรขจิน ชื่อตัวเองยังจำไม่ได้เลย วกมาเรื่องเดิมคุณชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
กินกระจรครับ
ชื่อกลิ่นขจรนามสกุล
เฮอริเคนครับ
ตั้งใจฟังครูนะออกจากค่ายกูไป ออกกำลังกายง่ายๆกัน นะ จัดท้ายทอย ขึ้นมา1 2 3เอา ดูตัวอย่างดูตัวอย่างเขากินขจรมา พร้อมขาขัด เอ้ยนี่เป็นเว้ย1 2 3มา โอเค พรุ่งนี้เช้าแดดแรงๆนะ เนี่ยมึงเอาไปตากแดดบ้างเนี่ย
อายุก็มากแล้วพวกเราอ่ะ แทนที่จะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไม่มีเรื่องมีราวกันเนี่ย ต้องมาอบรมบ่มนิสัยกันอีกอายุเท่าไหร่เนี่ยฮะ
มึงบ้าเว้ยข้างหลังก็ไม่ด่ามึงเรียกกูมาด่าข้างหน้านี่ ข้างหลังกูก็นั่งดูเฉย
มีเรื่องอะไรกันเนี่ยทะเลาะเรื่องอะไรกันอ่ะ
อันเนี้ยเพื่อนเก่าฉันเอง
เหรอเมื่อก่อนเป็นหนุ่มไปด้วยกันไปไหนมาด้วยกันเนี่ย
ไปไหน
เนี่ย ก็กูถามเป็นหนุ่มไปด้วยกันหรือเปล่า
ก็เพื่อนกันก็ต้องไปด้วยกัน
มีเรื่องเล่าให้ฟังไหม
เนี่ยก็เลิกกันแล้วนี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ผมก็เพิ่ง40กว่าๆเองผมก็อยู่เนี่ยมาอบรมนี่แหละอบรมพวกเด็กๆนิสัยไม่ดีกัน
นั่นเลิก แต่จะชู้ไหมหนุ่มๆเจ้าชู้ไหม
มันก็เคยมีนะแต่มันก็ต้องเลิกเพราะเรารักเมียเราไง ลงเป็นแป๊บหนึ่ง
ไม่แป๊บแล้ว
แล้วก็กลับมา
ซื้อบ้านซื้อรถขนาดนี้ไม่แป๊บแล้ว
หน้าตากูไม่ดีกูต้องซื้อให้ที่
เราพวกเราต้องหมดกับผู้หญิง
เอ้ย จับมือกันจ้าสามัคคีกัน
จะมาให้ดีกันตอนนี้มันก็ไม่ได้หรอก
มาอยู่ที่นี่ต้องรักกันเพราะได้กินข้าวต้องกินข้าวหม้อเดียวกัน
ไอ้ชัด
มีเรื่องอะไรที่เราผิดอ่ะขอโทษเลยขอโทษหมดเลย
เฮ้ยไอ้ชัดฉันขอโทษแกเว้ย ฉันยังรักแกเหมือนเดิม
เฮ้ย
พูดบ้าๆคือกูรักมึง ไอ้ชัด
เมียผมหายลง
อ้าว
อ้าวแล้ว เมียคนไหนอ่ะ
มึงชอบเล่นมาให้กูต่อ
มันไม่ใช่เล่นตอบคำถามว่าเมียคนไหน
ผมมีเมียคนเดียว
เฮ้ยอะไรวะ
ก็รู้กันทั่วบ้านทั่วเมือง
ไม่คุยด้วยแล้ว ตอบไม่ตรง
เฮ้ย
นี่ไม่ใช่เมียคนไหน
เมียเป็นผู้คุมด้วยกันนี่แหละ
คนไหนอ่ะ
คนเดียวมีเมียอยู่คนเดียวมีลูกกันสองคน
ก็คุยคนเดียวเลยงั้นน่ะ
ไม่เอา
ถ้าจะคุยก็ต้องคุยความจริง
เมียชิมด
ไม่ได้คุยคนนั้น
เฮ้ย
คนนี้มาที่สือหวนน่ะ
ถาม ไปพวกเราไปกัน
เฮ้ยยังนี่ จะรีบไปไหนนะกำลังคุยกันถูกคอ
ถ้าลุงสองคนไปตามหาเมียฉันฉันจะปล่อยก่อนเวลาด้วยปกติไอ้พวกลุงติด7 วันนะอบรมเนี่ย
งั้นเดี๋ยวแกไปก่อนนำหน้าไปเดี๋ยวฉันจะคุยปรึกษาอะไรกันหน่อย
เดี๋ยว ปรึกษากัน
ปรึกษากันเรียบร้อยนะเดี๋ยวเจอกันสตาร์ทรถรอนะ
ได้ ได้
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
เมียเขาคนไหนวะ มันก็เยอะเหลือเกินนี่เนี่ย
ว่า มึงคุยไปหาเมียกูเรื่องไปหาเมียกูดีกว่า
ก็นี่ไง
ก็เนี่ย
ไม่ไอเรื่องเมียกูคนไหนไม่ต้องพูดพูดว่าไปหาเมีย
เฮ้ยมันต้องจับประเด็นให้ได้
ก็ ต้องมีเป้าหมายเนี่ย
โอเคโอเค
ไปสตาร์ทรถรอกันเลย
แล้ว
ไปสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วก็ผิดจับผิดตัว
ถ้าเชียงรายไม่ใช่ เพราะ บ้านนี้ยอมรับแล้ว
ยังไงตามมันไป ถ้าเกิดว่าเจอเมียมันแล้วก็ เราก็รอด
สตาร์ทรถเลย
มึงเก๋าเหรอ
อะไรนะ
มึงเก๋า
โอ้เก๋าแต่กินปากมึงเก่ามากเลยเนี่ย
มึงมีปัญหาอะไรอ่ะฮะ
เดี๋ยว
มึงมีปัญหาอะไร
ไอ้ฉัตรชัยเพื่อนเก่า ไอ้ฉัตรชัย ไอ้ฉัตรชัยหูมึงตึงเลยเนี่ย โลดโลดวิโรด โอ้ยคุยกับมึงเหนื่อย
นี่แกตัวมายังทำตัวนักเลงเหรอวะ
เอาไปนักเลงพ่อไงต้องดูแลลูกไง
ก็ต้องดูแลกันไงฮะ
พูดดิ
ถ้าเด็กมันทะเลาะกันน่ะมึงเกี่ยวอะไรวะ
นิสัยมึงเหมือนเดิมอะ
เหมือนเดิมแต่มึงไม่เหมือนเดิมฮะไอ้โรด
เหตุผลมีมั่ง อย่านักเลงอายุเยอะแล้วเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
นะ
อยู่ให้ลูกหลานกลับไหว้เหอะ
นี่ถ้าตอนป.6 กูฟ้องครูมึงไม่ได้เรียนหนังสือหรอกมึงเอากาวไปดมในห้องอ่ะ
หัวเนี่ย
ฮะ
มันยังเด็กอยู่ไง
มึงไม่รู้อีกหน่อยเนี่ยไม่ได้มึงรู้นิติภาวะแล้วป.6 แล้ว
กูไม่ดมหรอกเรียกกูไม่ดมหรอก
ทำไมอ่ะ
มึงเอามาขายไง
รู้ที่ไหนก็ได้แต่โรงเรียนไม่สมควรทำ
เออกูทำไมอ่ะ
ก็ทำไมอ่ะ
ไม่
ขอทัวร์พ่อ
โอ้ชักปืน
เข้ามา มึงเข้ามา
นักเลงนักเลงใช้
ว่างไหมลูก ทำไมพ่อ เอานิ้วพ่อใส่สิ มึงอยากเก๋ามึงอยากเก๋าอยากเก๋ากูตายง่ายนะมึงอ่ะ
อย่า
นี่กูพกมายิงตัวเองนะ
พี่เป็นอะไร พี่ไปโดนอะไรมา
โดนหมามันกัด
เดี๋ยว
โอ้พี่
โอ้โอ้ เป็นห่วงพี่แล้ว
ชะอม นี่ ที่เธอทิ้งพี่ไป นี่เธอมาอยู่กับไอ้ฉัด
นี่เองจะมาลื้อฟื้นอะไรวะไอ้โรดคนเขาก็มีลูกมีผัวแล้วฮะ
มันเป็นคนรักเก่าฉัน
ฉันรู้ว่าตอนป.6 อ่ะเองชอบอยู่
อมของพี่4 ปีให้หลังมา พี่ไม่เคยเลย ไม่เคยลืมน้องอมของพี่เลย แต่วันนี้อมมาอยู่กับเพื่อนพี่อยู่กับไอ้ฉัด เพราะมีลูกแล้ว แต่พี่ก็ยังรักอมเหมือนเดิม อมของพี่ กลับไปหาพี่นะรู้เปล่าอยู่กับมันแล้วมันมีแต่เงินปนเปื้อไม่มีรักจริงหรอก
แต่เขาหล่อดูสิหล่อจังเลยอ่ะ หอมเพรียวน่ารัก
ท่านหล่อตรงไหนวะ
มันก็หล่อตรงเงินอะกลับไปกับพี่อม
เฮ้ย อะไรเฮ้ย
แม่พี่วิโรจน์
พ่อแม่ นี่มันเมียฉันด้วยไอ้เจ้าเมียฉันไปไหนเนี่ย
เอาไงไหมไอ้ฉัด
เอาไง
ผ่าครึ่งนี้ ท่อนบนน่ะ ท่อนบนมึงเอาไป กูเอาท่อนล่างอะของกู ผมชอบขาน้องชอบขาน้องเขา
ไม่เห็นหน้าเห็นตามึงจะชอบได้ไงวะ
เออเอาแค่นี้พอไม่ต้องผ่าอย่างนี้แต่ถ้าผ่าอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเสียของ หมดเลยเสียของเลย
เฮ้ยช่างจะแบ่งไงก็ไม่ได้มาดิ
อยู่กับพี่อยู่
แม่โอ๊ย
เฮ้ยเอา